ท่านผู้ชมทุกท่านเลยที่มากินมาได้กินกูเข้าไปด้วยนะครับ วันนี้ผมมากัน วันนี้ผมจะมาให้ท่านผู้ชมดูชื่อเพื่อนผมนะครับ ที่พวกเขาเป็นยูทูบเบอร์ที่ไม่ดัง
ติ๊กต็อกกับหลาม
ก็คือการแบบ ก็ไม่ได้ถ่ายเยอะนะ ก็ถ่ายเยอะนะ นี่ก็ไปให้ดูชื่อเขาเป็นยังไง ก็จะให้ดูเลย ก็ พวกนี้ก็เป็นเพื่อนผมนะครับ คลิปนี้ผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าเป็นชื่อเพื่อนผมจะเป็นยังไง ลองพิมพ์หาเขา พิมพ์ว่าจำอะไรก็ได้ครับ ไง พิมพ์ว่าไงก็ได้นะครับ ง่ายนี่ มันจะได้พิมพ์ง่ายขึ้นก็ง่าย แต่ว่าพิมพ์ไปเรื่อยๆ แต่แค่ชื่อ คลิปนี้ท่านผู้ชมก็ไปดูได้เลย นี่ชื่อตามนี้นะครับ อันนี้ชื่อผมนะครับ ก็เป็นคลิปที่ชื่อคนนี้ครับ พวกสองคนนี้น่าจะเป็นเพื่อนที่ทำดู ที่แบบเขาดัง แต่เขาไม่ได้ดังเลย จะพาไปดูช่องคนผู้ชายคนแรก แล้วก็ผู้หญิงคนสองนะครับ ผู้นี้ก็เป็นคนถ่ายยูทูบมาก็ไม่รู้กี่ปีนะครับ ก็ไม่ค่อยนานอยู่นะครับ กูไปแข่งยูทูบก็ผมก็จะ วันนี้ยูทูบก็จะเร็วๆหน่อยครับ ไม่งั้นก็จะไปกินข้าวนะครับ เพราะงั้นก็ผมน่าจะเบื่อการผมทำลีลาแล้วครับ พิมพ์ว่านี่ มาดูช่องแรกก่อนครับ นี่พิมพ์ช่องนี้เลยนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าช่องคนนี้มีผู้ติดตาม 15 คนนะครับ บางครั้งก็ถ่ายฟรีไฟไปเยอะเลยนะ ก็ว่าถือว่าถ่ายเยอะแล้วกันนะ ถือว่าเป็นช่องไม่มีช่องคนอื่นเนาะ
สโกะต้องฆ่าตัวตายอ่ะ
เพราะว่าอย่ามาถามกูถ่ายคลิปอยู่
ไม่ใช่สโกะฆ่าตัวตายอ่ะ
ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอยู่
ไม่ใช่สโกะฆ่าตัวตายอ่ะ
ไม่รู้ มัน โอเค ท่านผู้ชมครับ ก็แฟนกับก็กดติดตามช่องเขาด้วยนะครับ ไม่งั้นท่านผู้ชมไปดูช่องพาคลิปใหม่ของพวกเขา ที่ในช่องนี้นะครับ ช่องนี้น่าจะเป็นผู้ติดตามกี่คนนะ
Sattā
มีแค่สามคน สามคน เขามีแค่สองคนไม่ ก็จบไปแค่นี้ ผมน้องไม่รำคาญนะครับ รำคาญน้องก็ คือ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ